จอดแอดก้าจอด จอดนี่ละ
ได้มาแล้วสำหรับเลขเชือกใหม่ๆสดๆร้อนๆมื้อนี้สรุปให้ สรุปเชือกผี
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
มาแล้วจ้ามาแล้วแอดกาไปตามแนวทางเลขเชือกมาฝากแม่แม่ FC นะคะ มาแล้วจ้า จอดแอดก้าจอด จอดนี่ละ
ได้มาแล้วสำหรับเลขเชือกใหม่ๆสดๆร้อนๆมื้อนี้สรุปให้ สรุปเชือกผี 1 พฤศจิกายน 2568 หลังจากที่ไปทำพิธีกับหลวงพ่อไปในพิธีน่ะมาแล้วบานี้ FC ก็เลยว่าตัวเลขมันบ่ชัดเนาะเพราะว่าถ้าเขียนเป็นภาษาถ้าเขียนเป็นสีแดง ถ้าเขียนตรงซื้อสีแดงมันสิบ่ค่อยชัดนั่นล่ะเวลาลงคลิปไปแล้วมันบ่ชัดมันแล้วมันบ่เห็นมื้อนี้ก็เลยจะมาสรุปให้ เห็นมาแบบใดก็จะบอกแบบนั้นนะครับใครเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมผู้ใดถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับผู้ใดบ่มักก็เลื่อนผ่านนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับงวดที่แล้วนี่ผมบ่ได้ไปเอานะครับงวดที่แล้วไม่ได้ไปเอานะครับนั่นแหละงวดนี้ได้มาใหม่สดสดร้อนๆนะครับผมแล้วก็มีความฝันนำนะครับมีความฝันเอาว่าความฝันก่อนฝันของหลวงพ่อเพิ่นฝันนะครับหลวงพ่อหรือหลวงปู่เนี่ยเพิ่นฝันว่าได้ไปจับปลาอันนี้ให้แปลซอยกันเด้อแปลซอยกันเบิ่งเพิ่นฝันว่าได้ไปจับปลาจับได้มีพวกปลาเข็งปลาคอนี่แหละพวกปลาเข็งปลาคอปลาช่อนปลาหมอนั่นล่ะแปลให้พร้อม
จ้า
ผมก็บ่ได้สอนเพิ่นได้จักตัวแต่เพิ่นได้ยินว่าได้ปลาเข็งปลาช่อนนี่ล่ะนั่นล่ะเพิ่นก็เลยตีมาให้หลวงพ่อเพิ่นก็เลยตีมาให้เอาความฝันนั้นตีมาให้578นะครับ578 3โตชุดเดียวเลยอันนี้คือความฝันบ้านนี้เลขเชือกทำพิธีเสร็จปุ๊บพากันเห็นอันนี้ก็เห็นคือกันเด้เห็นแต่มันบ่คือเลขเจ้าของอันนี้บอกไว้ตอนนี้เด้ออันนี้คือเลขเชือกนะครับบ่แม่นของผมเลขเชือกนี่คือผมไปตามมาให้ซื่อๆตามมาให้ฟังตามมาให้เบิ่งมันบ่แม่นของผมเป็นของหลวงพ่อถ้าเขาเฮาก็สิได้ไปร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเนาะมันก็สิเฮ็ดอิหยังห้องน้ำเฮ็ดหยังหลายแนวอยู่เฮ็ดหม่องนั่งหม่องหยังหม่องเดินปฏิบัติเพิ่นนั่นล่ะนะครับผมก็เป็นสื่อกลางเอามาฝากเอาให้เบิ่งโลดเราโดนหลาย เมื่อย อันนี้คือเส้นใหม่เด้อนี่เส้นใหม่นี่เคยทำเข้ามา3งวดติด3 ตัว3งวด
จ้า
นะ แต่เฮาสิจับถือบ่รู้ได้นี่ อันนี้คือหลวงพ่อมันจับมาให้ นะ เห็นบ่
เห็นอยู่จ้า
ชัดบ่
ชัดอยู่จ้า
วงกลมนี่บ่แม่นหยังได้อันนี้คือก้นพานแล้วตัวเลขมันขึ้นอยู่ตามตำแหน่งเขียนมาให้ตามตำแหน่งเลย ผู้ใดสิเอาไปจับยังไงก็ไปจับได้
จ้า
นะ5อยู่ตัวเดียว57อยู่น้ำกัน3อยู่นี่คนเดียว5573มีซ้ำนี่ บัดนี้หลวงพ่อมันก็เลยจับมาให้ มี573 578 578ก็ไปตรงความฝัน578แล้วก็557หลวงพ่อไม่ได้จับตัวเดียวคือ553 553มันไม่ได้จับให้เด้อ
จ้า
ผู้ใดจะเอาไปจับก็จับได้มันมี553อีกคู่หนึ่ง แล้วมีเส้นเก่าความเด้เส้นเก่าหลวงพ่อเฮ็ดต้องงวด บ่ได้ลงคลิป เพราะมื้อนั้นเฮาติดธุระเนาะ
น่าลงให้อยู่
อ๋อแอดไม่ลงอยู่
เลขเชือกอันเก่านั้นพระอาจารย์ที่แรกเพิ่นเห็นน่ะ35กับ59
359
แม่นจ้า
อ๋อมันก็มี35อยู่ด้วยเหรอ
แม่น
ก็มี35อยู่ในเส้นใหม่ นั่นล่ะ ตรงกันคือ35เสือกเส้นเก่า359 535เนี่ยไม่ซ้ำนี่เอ้าอันนี้คือสรุปให้เอาเมิดเลยเนาะ
จ้า
เอาอันเดียวว่าหลายเด้อมันก็หลายอยู่นั่นล่ะ ถ้า FC ท่านไหนที่ตามเส้นเก่าก็เอาเส้นเก่า
แม่นจ้ะ
ผู้ใดอยากได้เส้นใหม่ ก็เอาเส้นใหม่
จ้า
ใครอยากเอาความฝัน ก็เอาความฝัน นะครับ อันนี้ผมเป็นสื่อกลางนำเสนอ นะครับผมก็บ่รู้กันว่ามันสิออกตัวใด นะครับ FC ขอเข้ามา ผมก็ตามมาให้รับชมนะครับผมก็ตามมาให้ นะครับนี่แหละคือการแบ่งปัน นะครับ FC ท่านไหนที่ดูคลิปนี้นะครับถูกอกถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับทางสำคัญเลย ถ้าอยากเห็นคลิปตลอดนะครับไม่อยากพลาดนะครับอยากเห็นตลอดอยากเห็นทุกคลิป ให้กดติดตามไว้ ผู้ใดบ่กดติดตามสิบ่เห็นคลิปนะครับจะไม่เห็นคลิป นะครับผม เอา เมื่อนี้ก็สิคลิปนี้เสร็จมื้อแลงแจ้งข่าวไว้ก่อนเนาะ ตอนเย็นจะมีโค้งสุดท้ายของ อาจารย์สามารถกุฏิเฮียน อาจารย์สามารถกุฏิเฮียนโค้งสุดท้ายมื้อแลง รอเด้อครับพิมพ์รอไว้นะครับพิมพ์รอไว้เดี๋ยวว่าไม่เห็นอีกนะครับเดี๋ยวจะว่าไม่เห็นกันนะสำหรับแนวทางมื้อนี้ก็มีประมาณนี้ นะครับมักกะจัด บ่มักกะพานนะครับ นะครับผมสำหรับแนวทางนะครับแนวทางของอาจารย์สามารถ พิมพ์รอไว้ก่อนนะครับพิมพ์รอไว้ก่อน ของผมเดี๋ยวผมเอาขึ้นไว้ให้นะครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นไว้ให้ นะเดี๋ยวผมเอาขึ้นไว้ให้เผื่อยังไงเดี๋ยวกลัวไม่ได้ทำคลิปเดี๋ยวผมเอาขึ้นไว้ให้ นะครับของผมหรือว่าของแอดก้านะครับของแอดก้านะครับผม จะมีความฝันแล้วก็เลขสูตรนะครับเลขสูตรตัวเดียวนะครับสูตรตัวเดียวนี่ก็คือ7นะครับ7ตัวเดียวนะครับอันนี้คือตามสูตรนะครับไม่มีจับคู่นะครับตัวเดียวเลยมันก็มีตัวเดียวนะครับถ้าจับคู่นะครับจับคู่ก็จะมี7 4 7 2 7 4 7 2 3ตัว0 7 4 3ตัว0 7 4นะครับ แล้วก็ความฝันเดี๋ยวจะว่าความฝันในฟังคร่าวๆผมฝัน ว่าไปเห็นยารูปปั้นยา เพิ่นกระดุกกระดิกได้ นะครับ กระดุกกระดิกได้ผมก็เลยถามว่ายาถ้าขยับได้ก็บอกเลขผมแน่ก็เลยว่าสิ เพิ่นก็เลยว่าอยากได้ก็มาเอามันก็ว่าสิ ผมก็เลยไปเอา ไปขอเพิ่นไปนั่งขอเพิ่น ยา3ตัวออกหยังก็เลยว่าสิ เพิ่นตอบมาว่าออก646เด้อ3ตัวบน ผมก็เลยว่ามันออกแล้วเด้อยาเด้อว่างี้ ยามันออกแล้วเด้อว่างี้นะ ยาก็บ่รู้คือกันดอกว่ามันออกมันว่า นี่ล่ะ วันนี้ผมก็เลยว่าเอายาขนาดผมขอ2ตัวแน่ก็เลยว่างี้ เพิ่นบอกมา2ตัว76กับ73 76และ73นะครับก็มีประมาณนี้แหละความฝันผมก็มีประมาณนี้นะครับ ผู้ใดมากะตามเด้อครับเด้อบ่มากะผ่านนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมก็บ่รู้กันว่ามันสิออกตัวใดถ้าผมรู้ผมบอกให้ FC ซื้อล้านคูณล้านแล้วนะครับรวยกันหมดประเทศไทยแล้วอันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมเอามาแบ่งปันนะครับถูกเราก็มีตังใช้กันเนาะ อันบ่ถูกก็อย่าว่ากันนะครับเด้อเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ